กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะวันนี้เราอยู่กันในเกม Seven Knights Re:Birth นั่นเองนะครับผมและในวันนี้ครับผมก็จะมาแชร์ทีมนะครับผมก็คือแซอินเนี่ยผมมีอยู่ประมาณสี่ดาวเนาะก็จะเอามาลงทีมทางด้านของบอสบัวเอ้ยไม่ใช่บอสมังกรนะครับผมชั้นที่สิบห้าตอนแรกผมเรียนดองทางด้านของเซตตัวนี้ไว้นานมากนะครับผมเนื่องจากเอ้ยไอซีกเนี่ยก็ไม่น่าจะได้ใช้หรอกมั้งนะครับผมแล้วก็ไอตัวนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะมีสองดาวแต่สุดท้ายก็น่าจะตายกันอยู่ดีลีน่าก็ไม่น่าไหวนะครับผมบอสมันก็จะมีการเก็บ stack damage ไปเรื่อยใช่ไหมล่ะแล้วมันก็ตีเราตายผมก็เลยไม่ได้เล่นแต่เมื่อวานนี้เนี่ยผมก็ได้ลองเล่นดูนะครับผมอยากขยับสักด่านสิบสี่ สิบห้าก็ยังดีเอ้ยด่านสิบสาม สิบสี่ก็ยังดีไม่ต้องไปถึงสิบห้าก็ได้แต่ปรากฏว่าเอาลงสิบห้าได้เฉยแบบ easy อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าเทคนิคการจัดผมเนี่ยจะเป็นยังไงเนาะและถามว่าทำไมผมไม่ใช้ไซอินเอาจริงไม่ใช่ว่าผมไม่มีนะแต่ว่ามันไม่ออกครับผมเอาไปอร่อยตั้งแต่นู้นวันแรกๆใครที่อร่อยแล้วก็ยังไม่มาเนี่ยผมหวังว่าคลิปนี้เนี่ยมันจะเป็นแนวทางให้กับท่านผู้ชมเนาะอ่ะส่วนตอนนี้ผมมีแล้วเอาจริงๆก็คือเพิ่งมานะครับผมเพิ่งมาเมื่อเช้านี้เลยนั่นแหละทุกคนเชื่ออะไรไหมเวลาคุณไม่ผ่านอะไรนะครับผมขาดตัวละครตัวนั้นมันจะไม่มาแต่ถ้าเกิดว่าคุณผ่านแล้วมันจะมาใช่ครับผมลงบอสมังกรไปแล้วอ่าเมื่อวานนี้ผ่านวันนี้ราเชลมาแล้วผมก็ปั้นเออกูเหนื่อยใจจริงๆ <laughs> เอาล่ะเดี๋ยวเราจะมาแชร์ทีมนี้กันดีกว่านะครับผมก่อนอื่นเลยนะขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe แล้วก็สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆมีคุณภาพเติมเกมราคาถูกการเติมเองผมก็ขอแนะนำเป็นร้านเติมเกม PowerPay เลยครับนอกจากร้านจะเติมถูกการเติมเองนะร้านยังเปิดบริการยี่สิบสี่ชั่วโมงอีกด้วยหากใครสนใจก็เพียง search เข้าไปใน Facebook ครับว่า พี โอ ดับเบิลยู อาร์ พี วาย หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปก็ได้ครับอย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะเอาล่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูทีมกันเลยดีกว่าครับซึ่งหัวใจหลักของไซอินนะครับผมถามว่ามันทำ damage ต่อมังกรยังไงรูปแบบการเล่นนะครับผมก็คือเราจะต้องมีการปลดสองดาวและการปลดสองดาวตรงนี้จะทำให้ไซอินเนี่ยมันแรงขึ้นแล้วแรงจากอะไรแรงตามจำนวน debuff ที่ติดบนหัวศัตรูอยู่อ่าแล้วก็สูงสุดได้ถึงสี่นั่นหมายความว่าอ่าถ้าเกิดว่าคุณอยากจะรีด damage ให้ไซอินเนี่ยแรงที่สุดคุณควรที่จะมีอะไร debuff สี่อย่างและ debuff ตัวนั้นเนี่ยควรที่จะเป็น debuff รับความเสียหายหรือไม่ก็อะไรก็ตามนะครับผมที่มันเพิ่ม damage มันก็จะมีการช่วย boost แซอินเข้าไปอีกดังนั้นนะครับผมขอแค่มีสี่ debuff ตอนที่แซอินใช้ skill ตรงนี้ปาดหรือว่า skill การโจมตีปกติก็พอแล้วนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเราไปหกดาวได้นะครับผมปริมาณความเสียหายต่อ debuff เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นเท่ากับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็จะแรงขึ้นไปแบบเยอะมากๆเลยใครที่มี ซี หก นะบอกเลยว่า easy ครับตีไม่กี่ทีก็น่าจะตายแล้วโอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าไอ้ skill ตัวนี้เนี่ยจำเป็นที่จะต้องอัพไหมลดทอนพลังเวทเป็น ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดว่าใครโดนมังกรตีตายเนี่ยก็ควรที่จะอัพนะเออจากยี่สิบสี่นะครับผมเป็นยี่สิบเก้าก็ทำให้เรายืนได้นานยิ่งขึ้นแล้วก็เพิ่มอัตรา critical มาอีกจากเดิมเนี่ยมันเป็นสามสิบห้าก็เพิ่มมาเป็นสี่สิบเอ็ดนะครับผมจะได้เอา status ไปลงอย่างอื่นเนาะทีนี้เดี๋ยวเรามาดู status ผมดีกว่าอันนี้ผมใช้เป็น สาม พันห้าร้อยเก้าสิบสาม นะครับผมค่าพลังป้องกันตามนี้ เอช พี ความเร็วนะครับผมแล้วก็เป็นทางด้านของอัตรา critical ด้วยความที่ว่าผมยังไม่ได้มีการอัพ skill ตรงนี้เนาะแล้วมันก็จะเป็นเพิ่มอัตรา critical สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผมจะต้องหาไปอีกประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมก็เลยเลยมาเป็น หกสิบเจ็ด นะครับผมเออเลยได้นะครับผมแต่อย่าขาดถ้าเกิดว่าขาดเนี่ยมันก็จะทำให้เรามีอัตราการแพ้ด้วยนะครับผมโอเคแล้วก็ damage critical ประมาณนี้เซตก็ถามว่าสวยไหมทุกคนก็ดูเอาเองก็แล้วกันนะครับผมก็ยังมีลงเป็นทางด้านของ เอช พี ลงเป็นทางด้านของต้านทานผลอ่าลงแบบนี้ครับ อันนี้ถือว่าสวยนะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ลงต้านทานผลมันจะสวยกว่านี้อีก อัตรา critical ลงไปสามเลย นี่ตรงนี้ก็จะช่วย boost ไออัตรา critical แล้วก็เป็นทางด้านของพลังโจมตีทั้งหมด อันนี้ก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับผมลงหนึ่งร้อย จ <laughs> ริงๆมันน้อยมากอะหน่วยหลักนี้ แล้วก็เป็นอัตรา critical ประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ค่อยลงอัตรา critical ก็สามารถไปหาเป็นทางด้านของแหวนที่มันเป็นอัตรา critical ได้เนาะ จะเป็นประมาณนี้ครับอ๋อแล้วก็ถ้าลืมให้ดูนะครับผมมันจะเป็นอัตราจุดอ่อน สามสิบแปด ใช่ไหม จริงๆมันอยู่ที่แหวนนะครับผมออฟล่างผมไปตีมา แหวนเนี่ยมันจะมีเข้าเป้าเพิ่มอีกนะครับผมแต่อันนี้ทำไมไม่มีวะ เดี๋ยวค่อยกลับไปดูจริงๆผมตีได้แล้วนะ เฮ้ยหรือว่ามันคนละอันกันวะเออเดี๋ยวค่อยไปดูทีหลังกันแล้วกัน ทีนี้นะครับผมก็จะมีตัวนี้ด้วย อ่า เรามาดูกันที่บิสกิตกันดีกว่า บิสกิตจำเป็นจะต้องมี ซี สอง นะครับผมเอาจริงๆถามว่าเราควรที่จะหาไหม ผมถึงขั้นเปิดกระดานหาเลยนะ <laughs> ซึ่งการที่มีบิสกิต ซี สอง ครับ มันจะทำให้ลด damage หมู่นะครับผมได้ดีมากทั้งทีมเลยนะ ทำให้ทีมยืนได้นานมากยิ่งขึ้นครับ ยังไงผมก็แนะนำให้ทุกคนเนี่ยควรที่จะปลดมา ซี สอง เนาะ ถ้าอยากเล่นบอส สิบห้า แบบ easy สบายๆ แล้วก็ซีกนะครับผม จริงๆซีกไม่ต้องมีสักดาวก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยอยากจะเริ่มเล่นซีกเป็นทำตัว damage ใช่ไหมล่ะ คุณก็ต้องปั้นเป็น damage ทั้งหมด damage เขาก็จะมีจาก skill นู้น skill นี้มันก็แรงนะครับผม แล้วก็มีในเรื่องของการ heal ด้วย ซึ่งทีมนี้เนี่ยจำเป็นจะต้องใช้ซีกนะครับผมดาวค่อนข้างเยอะ ใช้ซีกดาวเยอะ แล้วก็เปลี่ยนลีน่าเป็นทางด้านของราเชลนะครับผมตรงนี้ก็จะช่วยได้เยอะเลย แต่ส่วนตัวของผมแล้วผมใช้เป็นลีน่าดังนั้นอ่ามันก็จะยืนได้นานมากยิ่งขึ้นครับ แล้วก็ทำให้ซีกเนี่ยแทบไม่ต้องปั้นอะไรเลยนะครับผมหลักๆคือเอามา boost นะครับผมเพิ่มพลังโจมตีกายภาพ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับตรงนี้เลยนะครับผมแปะลดความเสียหายที่สร้างนะครับผม สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ให้กับบอส แปะแค่ skill นี้ก็พอนะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเล่นคู่กับราเชลมีดาวเยอะแล้วนะครับผมก็เล่นกับตรงนี้ด้วยนะครับผมเพื่อที่จะมีการ heal ช่วยกับทางด้านของไอยูอิใช่ไหมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันมันชื่ออะไรเนี่ย <laughs> อ่ะแล้วก็ทีนี้นะครับผมมาดู status ทางด้านของลีน่ากันดีกว่าลีน่าตรงนี้เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องลงครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับผมก็มีลงบ้างนะครับผมเพื่อที่จะให้ damage มันแรงขึ้นจริงๆเพิ่มไม่ได้เยอะนะ แล้วก็ heal ตรงนี้นะครับผมแล้วแต่ท่านผู้ชมครับ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยขาดนะครับผม heal ไม่แรงก็อาจจะต้องลงนะครับผมส่วนตัวก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็ยูอีก็ลงให้หมดเลย เดี๋ยวย้อนกลับมาที่ซีกนิดนึงทำไมผมถึงทำอัตราจุดอ่อนนะครับผมของซีกไว้เยอะจัง จริงๆผมขี้เกียจเปลี่ยนเซตนะ ผมเอาไปเล่นกับพวกอ่าอะไรอะศึกตีปราสาทอะแล้วผมจะให้มันติดบอสก็เลยเป็นทางด้านของอัตราจุดอ่อนแบบนี้ มันจะมีวันหนึ่งที่เอาตัวนี้เข้ามาและอยากให้เจฟเนี่ยมันตีเบาลงนะครับผมก็เลยทำเป็นอัตราจุดอ่อนเพื่อไปติดเจฟนะครับผมนี่คือเหตุผลเนาะหลักๆเลยก็คือใส่อะไรไปก็ได้นั่นแหละอืมแล้วทีนี้เรามาดูการ auto กันดีกว่า ซึ่งการ auto ของผมจะจัดไว้เป็นประมาณนี้เลย จริงๆไม่ต้องใส่ก็ได้นะอยู่อีกแต่ผมเผื่อกันตายนะครับผมถ้าเกิดว่าใครตายเนี่ยจะได้ชุบเนาะซึ่งถ้าเกิดว่าไม่มีใครตายเนี่ยมันจะข้ามทางด้านของ skill ที่เราตั้งไว้อยู่แล้ว แล้วก็ต่อไปครับสองนะครับผมจะ buff เป็นทางด้านของบิสกิตนะครับผมแล้วก็สามเป็นลีน่าแล้วก็สี่นะครับผมด้วยแซอินห้านะครับผมมันจะเป็นทางด้านของซีกเพื่อที่จะมีการแปะ debuff ลด damage แล้วก็ทำให้แซอินเนี่ยมันแรงขึ้นด้วยเพราะว่ามันตีตาม debuff เนาะอ่าแล้วก็ต่อไปครับหกนะครับผมจะเป็นทางด้านของลีน่าแล้วก็เจ็ดจะเป็นทางด้านของ ยู อี ถามว่าทำไมผมไม่เอา ยู อี ขึ้นก่อนจริงๆเอา ยู อี ขึ้นก่อนก็ได้แต่ว่าผมมันมีปัญหาแพ้นะครับผมตอนที่มังกรเนี่ยมันเปลี่ยนเป็นร่างแดงร่างสองอ่ะมันจะมีบางครั้งที่มันเข้า phase ตอนที่เขามันหักหรือเปล่าเออประมาณนั้นนะครับผมพอมันเข้า phase แล้วตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้แบบ heal ทันทีไงมันต้องรอเข้า turn แล้วมอนมันก็ตีมาความเร็วมันก็สูงอีกคูมันก็ตายก่อนดังนั้นผมจะ save โดยการที่เอาลีน่านี่แหละมาวางไว้ตรงนี้จบนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าปุ๊บลองตั้งตามผมดูนะรู้สึกว่าก็เล่น easy ดีไม่ได้มีปัญหาอะไรไม่รู้ว่ามังกรจะเข้า phase แดงบ้างไหมเนี่ย <laughs> อ่ะปุ๊บโจมตีมา buff บิสกิตครับผมจังหวะนี้ มังกรตบมาครับรอลีน่าปุ๊บโจมตีไปอาจใช้เวลานานหน่อยครับถ้าเกิดว่าคุณอยากใช้เวลาเร็วก็รอทางด้านของตัวละครทีม full เนาะปุ๊บแล้วก็ buff ไปครับผมโดยลีน่าครับนี่ลดเกราะป้องกันไปจริงๆลีน่าบางคนอาจจะแบบแย้งว่าเฮ้ย ซี หก จริงๆเอาตามที่ทุกคนไหวก็ได้ไม่ต้อง ซี หก หรือว่าถ้า ซี หก จากการที่ทุกคนแบบปั้นจนสุดแล้วก็นั่นแหละใช้ยาวๆจริงๆมันควรที่จะปั้น ซี หก อยู่แล้วครับผมมันเป็นตัวละครที่แบบได้ใช้อ่ะอืมควรปั้นตั้งแต่ต้นเกมปุ๊บ แล้วก็โจมตีมาครับ รอดูว่าถ้าจุดอ่อนไม่ติดแสดงว่าผมใส่ไอ้วงแหวนผิดเซตนะเนี่ย <laughs> เอาไม่เป็นไรค่อยดูทีหลังนี่แปะ debuff ไปครับผมตอนนี้มีกี่ debuff มีทั้งหมดสี่ debuff แล้วบางครั้งไซอินเนี่ยมันก็ไม่ทันนะพอมันไม่ทันก็ทำให้ damage ช่วงหลังเนี่ยมันลดลงอยู่บ้างปุ๊บ อ่าแล้วก็ heal ครับผมปั๊บเข้าไปจริงๆตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราใช้เป็นทางด้านของ ยู อี มันก็จะมีการ buff เพิ่ม damage อ่าความเสียหายกายภาพด้วยนะแต่อันนี้คือผมใช้เป็นทางด้านของแซอีใช้เป็นทางด้านของลีน่า <laughs> มันก็เลยเบาครับแต่ว่าอย่างที่ผมบอกไปครับพยายามสังเกตดูด้วยเอาจริงถ้าเกิดว่าเราจะแพ้เนี่ยมันจะแพ้ตอนช่วงมังกรเนาะถ้าเกิดว่าใครแพ้ตอนช่วงมังกรให้ทุกคนเปลี่ยนไปตามผมก็คือเอาลีน่าเนี่ยมาฮิวก่อนเพราะมันมีฮิวก้อนใหญ่ไงแล้วก็มีฮิวดอกเล็กดอกเล็กเรื่อยๆแต่ถ้าเกิดว่าคุณเอายูอีกก่อนบอกเลยว่าชิบหายครับผมฮิวไม่ทัน <laughs> มันต้องรอเข้า turn อ่าแล้วก็ buff ไปครับวน loop แบบนี้สบายสบายชิวๆมังกรจะเข้าสู่ phase แดงไหมเนี่ยปึ๊บ โจมตีมา ปึ๊บผมก็เป็นเน้นเป็นทางด้านของไอ้ตีบอสพวกปาร์ตคานนะครับผมแล้วก็เป็นทางด้านของบอสวัวตอนนี้ก็จบมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เลยมาลงอันนี้นะครับผมเอาไว้หลังสุดเลย แต่ก็ผ่านได้แล้วสบายนะครับผม <laughs> มีแบบลงปีทุกวันห้าครั้งก็จะมาลงใช้สิทธิ์ให้ครบปุ๊บแล้วก็โจมตีไปครับแซอินปั๊บปั๊บปั๊บ ปึ้งเข้าไปนะครับผมก็ผมรู้สึกว่ามันเบากว่าเดิมนะเนี่ย <laughs> เออ skill ลืมบอกไปนะครับผม skill ไอ ไออะไรนะแซอินที่ควรลงนะครับเอ้ยไม่ใช่แซอินดิ ใช่บอกว่ามันชื่ออะไรวะเนี่ย <laughs> เออเอาเป็นว่าทุกคนเข้าใจตามกันก็คือตัวนี้นะครับผมอ่าสับสนชื่อระหว่างแซอินกับ ไอราเชลเออนะครับผมเออมันถูกแล้วแซอินแซอินไอแซอินเนี่ยควรที่จะลงเป็นการโจมตีปกตินะครับผมแล้วก็อย่างที่สองก็คือเป็น skill ที่มันอยู่ตรงกลางนั่นแหละนะครับผมเป็น skill ทำ damage เนาะแล้วก็ท้ายที่สุดเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าใครยืนไม่อยู่นะก็พยายามให้ลงเป็นทางด้านของ passive ก็แล้วกันเพื่อที่จะมีการลดทอนพลังเวทเป็น ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทำให้อัตราคีเพิ่มมาอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เราจะได้ลดในการที่ตีให้ลงทางด้านของอัตราคีถ้าเกิดว่าใครไม่มีหาแหวนหกดาวที่มันเป็นอัตราคีก็ได้นะมันได้มาตั้ง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยมาผมตัดมาตอนที่กำลังจะตีเสร็จเลยละกันนะครับผมใช้เวลาอยู่กี่นาทีก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> เดี๋ยวทุกคนรอนานเกินไปปุ๊บโจมตีไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ่าตาย ไม่ตายอีกขาด damage อยู่นิดนึง <laughs> โอ้โห ไม่ใช่ว่าเออรู้สึกว่า damage ลดนะเมื่อก่อนผมใส่เซตอะไรวะทำไมมันแรงกว่านี้ อืม damage ลดลงนะเนี่ย อ่ะได้มาแล้วนะครับผมผ่านไปอยู่ที่ประมาณสามนาทีสี่สิบสี่นะครับผมวิประมาณนี้นะครับผมก็เอาล่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งไว้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมคลิปต่อไปแล้วก็สำหรับคลิปนี้ครับขอตัวลาไปก่อน goodbye ท่านผู้ชม